สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับจาก Gate dot io นะครับไป Exchange ไทยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Exchange Bitazza แล้วกันนะครับ หรือว่า Exchange Satang Pro อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าถ้าเป็น Exchange Bitkub นะครับ มันมันไม่มีเครือข่ายนี้นะครับในการโอนนะครับผม โอเค อ่า อันดับแรกนะครับ เราจะโอนเหรียญนะครับ ผมจะโอนเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อันดับแรกก็ให้มาที่เปิดแอป Gate dot io มาก็มาที่กระเป๋าตังค์นะครับ พอมากระตักกระเป๋าตังค์นะครับ เราก็ไปคำว่าเบิกเงินนะครับ ผมจะทำแบบคร่าวๆนะครับ จากนั้นถ้าเราขายเหรียญอื่นเป็น ยู เอส ดี ที เสร็จนะครับ นะครับ เราก็ไปเลือกเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วทีนี้เราให้เลือกเครือข่ายนะครับ Tron นะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะ อ่า ต้องให้เลือกเครือข่ายนี้นะครับ เราจะถอนกี่เหรียญนะครับ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำมันจะประมาณ เขาให้ถอนขั้นต่ำ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ การดำเนินการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าดำเนินการเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีนะครับ ในเครือข่ายนี้นะครับ อ่า พอเรามาตรงนี้เสร็จ เราก็ไปก๊อป อ่า เลขกระเป๋าใน Bitazza มานะครับ แล้วก็ไปกระเป๋าตังค์ใช่ไหมครับ จากนั้นก็มาคำว่ารับนะครับ แล้วก็มาคำว่าภายนอกนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกเหรียญที่เราจะโอนมานะครับ อ่า เราจะเหรียญโอนมา ยู เอส ดี ที แล้วก็เลื่อนเลือกมา ยู เอส ดี ที นะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ ต้องไปเปลี่ยนกับไอ้เครือข่ายนะฮะ ให้เป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ อ่า พอเป็นเครือข่ายเสร็จ เราก็คัดลอกนะครับ อ่า คัดลอกหรือว่าจะสร้าง คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ จากนั้นก็เซฟแล้วค่อยสแกนนะครับ จากนั้นพอคัดลอกเสร็จเราก็เอาเลขมาวางไว้ที่อยู่เนี่ยฮะ วางนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้มันถูกต้องนะครับ เจ็ด พี ซี แซด เจ็ด พี ที เค บี อ่า ที เค บี โอเค เมื่อถูกต้องแล้ว ชื่อที่เรียกที่อยู่ อันนี้มันบอกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เนี่ยเราจะโอนแต่ขั้นต่ำประมาณ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ โอนมา แต่บอกว่าเนี่ยค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ เนี่ยยอดสุทธิ ห้าสิบ นะครับ ไม่มีการหักค่า อันนี้ผมไม่ได้มีเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้ผมทดลองให้ดูนะครับ ก็กดถอนไปแล้วก็มันก็ให้ใส่ รหัส กองทุนนะครับ แล้วก็ให้ใส่ Indicator Google Indicator นะครับ แล้วก็ไปให้ไปยืนยันอีเมลนะครับ อ่า ก็ทำไป พอเราใส่เสร็จเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเราจะใส่เป็น อ่า Bitazza ก็ได้นะครับ อ่า เป็นชื่อว่า Bitazza ก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ สังเกตค่าธรรมเนียมนะครับ มันจะฟรีนะครับผม แต่ผมไม่ได้โอนให้ดูจริงนะครับ ก็ ก็ มาให้ดูประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็กดถอน พอกดถอนมันอาจจะให้ใส่เลข รหัสกองทุน สอง อาจจะให้ใส่ Google Indicator สาม แล้วก็ให้ไปที่อีเมลไปยืนยันอีเมลนะครับ มีอยู่สามอย่างนะครับ จากจากนั้นมันก็จะไปที่ เอ่อ มันก็จะมาเข้าที่ Bitazza นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ อาจจะ สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการโอนเหรียญนะครับ แค่เอาที่อยู่จาก Bitazza มานะครับ แล้วเครือข่ายต้องตรงนะครับ เวลาเราไปเลือกเครือข่ายเนี่ยสมมติว่าทำให้ดูใหม่รับนะครับ บุคคลภายนอก แล้วก็เอาเหรียญเหรียญให้มันถูก ยู เอส ดี ที แล้วก็เครือข่ายตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ต้องเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ อ่าแล้วก็ คัดลอกตัวนี้ไป นะครับ ไปวางนะครับ หรือว่าสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมาแล้วก็ อ่า กันจะมีตัวนี้ให้เราสแกนเห็นไหมครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างเงี้ยฮะ ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอนไปแล้วก็ยืนยันเหมือนการโอนเหรียญทั่วๆไปนะครับ แต่เครือข่ายนี้ครับ อ่ามันมันไม่มีค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับ เห็นไหมครับ เราโอน แต่ถ้าเราโอนจากไทยไป จาก Bitazza ไปเนี่ยครับ ถือว่าเราจะโอน ส่งเนี้ยลองดูนะ มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ยู เอส ดี ที เราจะส่งไปดูนะ สมมติว่าผมใส่สักสิบเหรียญ เครือข่าย ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะ เนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเราโอนไปนะครับ แต่ถ้าเราโอนจาก Gate dot io มามันจะฟรีนะครับ แต่ถ้าเราโอนไปโดยใช้เป็น ยู เอส ดี ที เนี่ย โอนไป Gate dot io เนี่ย ค่าธรรมเนียม สามสิบห้า บาท สามสิบห้า ดอลเลย ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็อย่าไปโอนนะครับ ใช้ ใช้วิธีโอนแบบ อ่า ใช้เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่า เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็วิธีโอนผมก็ได้ทำไว้อยู่นะครับผม ก็โอนคล้ายๆกันนี่นะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็ม หรือว่าโอน อ่า ไอ โอ เอส ที ก็ได้ครับ อ่า โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ในการ ในการโอนเหรียญแบบ โอนเหรียญกลับมานะครับ ไปซื้อเสร็จแล้วก็อยากจะโอนกลับมานะครับ โดยที่ฟรีนะครับ แต่พอมาในเครือข่ายไทยแล้วก็เป็นเงิน ยู เอส ดี ที เราก็ต้องขายเป็นเงินไทย ก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียมแล้วแต่ Exchange นะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อธิบายแบบคร่าวๆนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเอ็นดูนะครับผม สวัสดีครับ